สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมษและลัคนาเมษนะครับสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ของดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรเดินหน้าแล้วจากราศี มังกรนะครับเข้าสู่ราศีกุมณวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะอยู่ เดินหน้าในราศีกุมอย่างถาวรแล้วนะครับจะไม่ถอยหลังมาราศีกุมแล้วส่งผลที่ดีอย่างไรกับคนราศีเมษบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ คนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของการอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ทีนี้เรามาดูจุดกำเนิดของคน เมษก่อนนะครับก็คือ ลอลิงพนากาศคือสีแดงนี้นะครับก็คือลัคนาหรือจุดกำเนิดราศีของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือเมษอยู่ที่นี่เนาะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับจะได้ชัดๆ ประมาณนี้นะครับทีนี้ เรามาดู ดาวพฤหัสบดีนะครับมาจาก2เจ้าเรือนก็คือ2ราศีก็คือราศีธนูและก็ราศีมีนเขาปกครอง2ราศีนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ2ราศีนี้ราศีธนูเนี่ยนะครับหมายถึงภพสุภะของคนราศีเมษนะครับและลัคนาเมษหมายถึงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่นี้หมายถึงพ่อแม่ หัวหน้าเจ้านายคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่าเราหรือเป็นลักษณะของอายุมาก วัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของผู้อุปถัมภ์ต่างๆด้วยนะครับลูกค้าอย่างเงี้ยสำหรับผู้ค้าขายเนาะแล้วก็เป็นลักษณะของหัวหน้าเจ้านายก็คือคนที่ทำงานสำนักงานต่างๆนะครับทำงานประจำรูทีนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หมายถึงพ่อแม่ในบ้านด้วยนะครับประมาณนี้ทีนี้ หมายถึงความสุขความ เขาเรียกว่า อนาคตคือภพสุภาเป็นภพอนาคตที่ มันออกฤทธิ์ช้าครับแต่ว่าหมายถึงบุญกุศลที่ทำให้เรานั้นเกิดความสุขนะครับหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนเนาะและรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับเป็นลักษณะเหล่านี้ส่วนราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นราศีสุดท้ายนะครับก็คือภพวินาศ คนลัคนาเมษหรือราศีเมษเนี่ยจะคล้ายกับลัคนาของดวงเมืองไทยและก็ดวงโลกที่ตั้งลัคนาอยู่ที่นี่ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะสอดคล้องไปหมดเลยครับกับ ประเทศแล้วก็โลกไปด้วยเนาะทีนี้เราทำระบบวิดีโอแล้วสามารถแบบง่ายขึ้นสำหรับการที่จะรับฟังแล้วดูภาพประกอบเนาะก็ถือว่าโอเคตรงจุดนี้นะครับ ติดขัดใดๆต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งภพเดิมภพวินาศหมายถึงอะไร สังเกตดูว่าลัคนาเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ อันนี้คือสุดท้ายราศีมีนหมายถึงภพวินาศคือตัวที่มันห่างไกลที่สุดจากตัวเราคำว่าวินาศหมายถึง ร้ายแรงสุดคือวินาศสันตโลอย่างที่ความหมายมันบอกนั่นแหละนะครับหมายถึงชื่อเนาะชื่อบอกแต่ตามจริงอ่ะเราจะให้ความหมายของเขาเนี่ยคือปิดบังเพราะมันอยู่ด้านหลังของลัคนาหมายถึงอะไรก็หลัง อะไรก็ตามนะครับที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยหมายถึงความลับหมายถึง secret นะครับ มันก็เหมือนช่องชนะของเราที่ชื่อ secret นี่แหละนะครับหมายถึงว่ามันอยู่ข้างหลังมันมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะครับแต่เป็นภพเสียนะ ถามว่าดีมีไหมมีครับแล้วแต่เดี๋ยวจะอธิบายที่ฟังอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ หมายถึงการเดินทางไกลต่างแดนต่างประเทศได้ด้วยนะครับแล้วก็หมายถึงการจบสิ้นพังทลายแตกสลายการละทิ้งและละวางด้วยนะครับทีนี้ มาจาก2เจ้าเรือนนี้มาอยู่ที่ราศีกุมก็จะเกี่ยวพันกับอีกหนึ่งเจ้าเรือนนะครับหรือหนึ่งเรื่องราวก็คือราศีกุมหมายถึงภพลาภะแปลว่าโชคลาภอะไรที่มันเกินความคาดฝันอย่างเช่น เงินเดือนไม่ถือว่าเป็นลาภะนะครับเงินเดือนเนี่ยหมายถึงกระดุมพระก็คือราศีพฤษภแต่ ลาภะแปลว่าอย่างเช่นคุณซื้อหวยเลยเบอร์นะครับก็จะได้รางวัลที่แบบ เกินความคาดฝัน แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบ ปีใหม่นี้ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมครับมีการคือคริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ยครับมีการจับสลากกันเนี่ยแล้วคุณจับได้เผอิญว่าได้รางวัลสูงๆแล้ว ผลตอบแทนมันเกินความคาดฝันนั่นแหละนะครับหรือเขาเรียกว่าโบนัสก็ได้คือเงินเดือนเนี่ยมันลงที่กระดุมพระเนาะแต่โบนัสเนี่ยอยู่ที่ลาภะเนี่ยประมาณนี้ครับอะไรที่มันแบบได้เกินอ่ะนะประมาณนี้ครับ ทีนี้ เมื่อมาจากราศีธนูหมายถึง สุภะลาภะโอ้ดีเวอร์ มันเป็นภพเรือนที่ดีทั้งคู่และเป็นดาวสุภเคราะห์ด้วยนะครับและดาวพฤหัสบดีเป็นประธานด้วยดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า ผู้ใหญ่แปลอันดับแรกนะผู้ใหญ่ เป็นโชคเป็นลาภให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นั่นเองนะครับหมายถึงตายตัวเลยนะดาวพฤหัสบดีในภพสุภะอยู่ในภพลาภะแปลว่าสุภะก็ได้ลาภะก็ได้เนี่ยแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ครับ ได้โชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ประมาณนั้นและหมายถึงการเกณฑ์การแต่งงานเพราะว่าอะไรสุภะเนี่ยหมายถึงการแต่งงานแล้วมาอยู่ในลาภะแปลว่าใครที่แต่งงานในช่วงนี้ ไอ้ไม่จะมีเกณฑ์การแต่งงานนะแต่หมายว่าใครแต่งงานในช่วงนี้บังเอิญว่าแต่งงานในช่วงนี้ก็จะได้โชคได้ลาภนะครับแต่ มันจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่หมายถึงคู่นะไม่ได้โชคลาภจากคู่นะครับได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะคู่ของคุณเนี่ยเป็นดาวศุกร์อยู่ที่นี่แต่มีเกณฑ์ในช่วงเดือนนี้พฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์อยู่ในเรือนคู่ ไม่ใช่ขอโทษครับอยู่ดาวคู่มาตกเรือนดาวพฤหัสบดีแล้วมาอยู่ที่นี่ นะครับมันสัมพันธ์กันนะ ดาวคู่ เรือนคู่อยู่ที่นี่แต่มาตกที่ดาวพฤหัสบดีเรือนธนูและไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยนะครับซึ่งมาจากภพลาภะจึงหมายความว่า คู่ ได้แต่งงานแล้วเกิดโชคลาภมันจะแปลอย่างนี้นะครับนะอันนี้คือเด้งที่2ที่ดีแล้วนะต่อไป3ราศีมีนมาจากภพวินาศอยู่ในภพลาภะไทยดีนะครับหมายความว่า ทำอะไรเบื้องหลังทำอะไรลึกลับทำอะไรไม่เปิดเผยแล้วจะเกิดโชคเกิดลาภถ้าเปิดเผยพัง คำว่าพังหมายถึงไม่ได้รับผลที่ดีไม่ได้แปลว่าพังหมายถึงเสียนะครับหมายถึงว่า สิ่งที่เราอยากได้มันไม่ได้แค่นั้นเองแต่มันไม่ได้สูญเสียนะต้องเข้าใจก่อนว่ามันเหมือนอย่างเช่น การที่เราถูกหวยโดยเบอร์แต่เราไม่บอกใครจุๆไว้เนี่ยคุณก็จะได้ เงินเนี่ยเต็มหน้าเต็มๆเลยนะครับแต่ถ้าเปิดคุณไปบอกคนอื่นปุ๊บภพวินาศแตกหมายความว่าคุณก็ได้นั่นแหละแต่คุณต้องจ่ายคนอื่นไปด้วยเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย มาตวง มาเอานั่นแหละครับดังนั้นอย่าเปิดเผย ตัวนี้มาจากความลับด้วยจึงหมายถึงได้แบบลับๆนะครับตึกแต่งงานเหมือนกันนะครับอย่างเช่นแต่งงานไม่บอกใคร ก็ไม่มีเรื่องเข้ามาหาไม่มีคู่ซ้อนไม่มี อะไรเข้ามาทำให้เรานั้นเดือดร้อนใจนะครับอย่าลืมนะ สุภะ ลาภะแต่ถ้าไปเปิดเผยวินาศเนี่ยมันก็จะพังได้เหมือนกันมันก็จะมีปัญหาเข้ามาได้เหมือนกันวินาศหมายถึงการจบสิ้นหมายถึงอะไรมีปัญหาใน step แรกแล้วเกิดการพังทลายในทีหลังแปลว่า มีการเลิกลาหย่าร้างกันทีหลังอย่างเงี้ยครับแต่น้อยมันเป็นแค่ทางอ้อมนะครับแต่ทางตรงเนี่ยมันได้มากกว่าแต่ทางอ้อมมันมีแค่แบบต้องปิดบังนะหรือถ้าเป็นกรณีที่คนต่างชาติต่างภาษาหมายถึงมีการแต่งงานแล้วก็ได้โชคได้ลาภจากคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ถ้าเผื่อเราแบบภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่า ภาษาอีสานนะครับเขาบอกว่าแบบว่าได้กันเอากันอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้หมายถึงว่าอันนั้นนะไม่ใช่เป็น คือมันเป็นภาษานะครับมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นลักษณะของการที่ สองแง่สองง่ามอย่างนั้นนะ เขาหมายถึงได้กันนั่นแหละนะครับ หมายถึงว่าแต่งงานกันนั่นแหละปกลงป่องชิงกันนั่นแหละนะครับแต่ไม่ได้ไปในลักษณะของ การที่เป็นลามกอนาจารนะคนละเรื่องนะครับ แต่มันเป็นภาษาเท่านั้นเองทีนี้เนี่ยแหละมันจะได้ลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ได้คนต่างชาติเพราะสุภาพแปลว่าต่างชาตินะครับสุภาลาภะเนี่ยได้ดีจากคนต่างชาติต่างถิ่นนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเข้าแก็บหมดเลยนะอย่างเช่นมีเกณฑ์การแต่งงานมีเกณฑ์การที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่เป็นคนต่างชาติเนี่ยทั้งคู่เนี่ยทั้งสองรูปแบบเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจะเฮงสุดๆเลยแต่ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติก็ความดีก็จะลดลงมานะครับก็ถือว่าได้น้อยลงและอย่างหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีเนี่ย นับไป อยู่ พูดง่ายๆว่าดาวพฤหัสบดีในเรือนราหูราหูมาเป็นนิจในเรือนการเงินเนี่ยแปลว่าได้นะแต่น้อย หมายความว่ามันได้ไม่เต็มที่ครับดังนั้นเนี่ยมันมาจากวินาศด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยจึงหมายความว่ามีค่าใช้จ่าย นะครับเพราะมันเป็นคู่หารครึ่งหมายความว่าอะไรหมายความว่า นี่ไงผมถึงบอกว่าต้องจุจุไว้เวลาได้หวยโดยเบอร์เนี่ยคุณถูกเกณฑ์หวยโดยเบอร์เนี่ยต้องจุจุไว้เพราะว่าถ้าเปิดคุณเปิดเผยเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะถูกหารครึ่งนะครับเรื่องการเงินเนี่ยเต็มๆเลย ลาภะกระดุมพระเนี่ยเพราะว่าอะไรเรือนลาภไปตกเรือนการเงินแต่มันเป็นนิดสละนิดแปลว่าอ่อนแปลว่าด้อยแล้วส่งเกณฑ์ถึงดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์เบียนหมายถึงเบียดเบียนดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเปิดเผยลง Facebook แบบIG Twitter นู่นนี่นั่นลงทุกอย่างมันทุกช่องทางว่าฉันมีเงินฉันได้เงินฉันถูกหวยโดยเบอร์อย่างเงี้ย รับรองว่าเจ้ากรรมนายเวรตามทันเพราะอะไรราศีมีนเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาจากราศีมีนเนี่ยมันเป็นภพกรรมเก่ามันเป็นภพ แต่กรรมเก่าที่นี้หมายถึงปัจจุบันนะหมายถึงคุณเคยมีอดีตกับใครนี่แหละ สร้างร่วมเวรร่วมกรรมกันมานั่นแหละก็หมายถึงคุณไปหยิบยืมเงินใครมา คุณไปขอความช่วยเหลือจากใครมาไอ้พวกเหล่านี้แหละที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณเนี่ยก็ตามมาถึงนะครับก็จะนี่ นะลักษณะนี้ เป็นราหูค้นทรัพย์ไปเลยนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะดังนั้นเนี่ยระมัดระวังทุกอย่างเป็นความลับนะครับจะดีที่สุดสำหรับคนราศีเมษอย่าเปิดเผยให้มากใครที่แต่งงานก็ยากหน่อยนะสำหรับคุณผู้หญิงหรือสุภาพสตรีเนี่ย เวลาแต่งงานแล้วอยากจะประกาศให้โลกรู้มันเป็นครั้งคือมันเป็นความใฝ่ฝันของผู้หญิงนะเราก็เข้าใจตามที่ เราก็ไม่ได้ถูกขอแต่งงานหรือไม่ได้เป็นผู้หญิงเนาะเราก็ไม่เข้าใจตรงจุดนั้นหรอกแต่เราเห็นภาพจากละครนะครับละครเขาก็บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มาจากชีวิตจริงนั่นแหละ เขาก็อยากเปิดเผยอยากนู่นอยากนี่คืออาจจะบอกว่าประกาศให้โลกรู้ว่าฉันมีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้วอย่างนี้ก็ได้ก็เลยกลายเป็นว่ากันซีนพวกที่จะมายุ่งเกาะแกะอย่างนี้ก็ได้เนาะก็เป็นลักษณะนั้นก็แล้วแต่เหตุผลใครก็ว่าไป แต่ มันก็จะมีภัยเงียบมาหาเนาะถ้าเปิดเผยไปเพราะบางคนสมัยนี้มันกลับตาลปัตรแล้วนะมันไม่ได้หมายถึงว่าแบบ อยู่กินกันแบบลับๆแล้วอยู่มันจะดีนะบางทีอ่ะคือถ้าเปิดเผยไปแล้วรู้บางทีมันก็โดน แย่งก็ได้นะ คนสมัยนี้ก็เหลือเกินนะครับมีการแย่งกันอะไรกันอย่างเงี้ยเนาะ ก็ระวังแล้วกันนะครับใช้วิจารณญาณในการใช้ชีวิตดีๆแล้วกันเพราะสมัยนี้มันค่อนข้างที่แบบว่ากระแสไปเร็วมาเร็วทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดทุกอย่างมันเปิดเสรีภาพทั้งหมดมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยใช้ชีวิตแบบ อกสั่นขวัญแขวนนะเนาะแบบ จะใช้ชีวิตยังไงมันก็ลำบากอยู่เนาะ หลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ประดังประเดกันเข้ามาจนทุกข์กันทุกวันนี้แหละนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะ ทีนี้ ถ้าจะบอกว่าในเรื่องของการแต่งงานเนี่ย ที่เรามาเจาะลึกในรายเดือนบ้างนะครับเหลือเวลานิดนึงพฤศจิกายนเนี่ยไม่ควรทำตุลาพฤศจิกาไม่ควรทำ กลางเดือนธันวาแล้วถึงทำได้เพราะอะไร ช่วงตุลานั้นไปฟังคำพยากรณ์ในเดือนตุลาเอานะครับบอกไปแล้วก็คือดาวมฤตยูเนี่ยเล็งดาวทั้งหมดนะครับ ที่ชุมนุมกันในราศีตุลพอดาวสองดวงนี้ย้ายเข้าพิจิกปุ๊บเล็งดาวราหู อาทิตย์ราหูคู่เพศภัย ราหูเล็งมาดาวพุธ คู่เอกสารสัญญามีปัญหาและถูกหลอกลวงพุธราหูแปลพูดโกหกครับพูดหลอกลวงมีคนโกหกหลอกลวงเราแล้วมาจดทะเบียนร่วมกับเราเนี่ยทั้งหุ้นส่วนทั้งคู่ครองหมายถึงเอาผลประโยชน์จากเราพุธราหูคู่ผลประโยชน์ และเกิดสุริยคราสในดวงชะตา แล้วจะเกิดสุริยคราสจริงๆในวันที่4ธันวาคมจดไว้เลยครับแล้วมันก็จะทำให้ ปัญหาเนี่ยพังทลายนะครับ แล้วก็กินเอฟเฟกต์ประมาณ7วันหลังคือหน้าหลังของการจะเกิดสุริยคราสดังนั้นเนี่ยก็จะกินระยะเวลาประมาณครึ่งเดือนจนไปถึงในช่วงกลางเดือนธันวาคมถึงสามารถทำได้ตามที่บอกไปเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้ไม่ควรมีพันธสัญญาใดๆเพราะอะไรอาทิตย์พุธแปลว่าการมีพันธสัญญาการทำอะไรเพื่อผลประโยชน์ก็คือการร่วมหุ้นแล้วลงมือลงนามเซ็นสัญญากันอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรทำเนาะก็เป็นลักษณะนี้สุริยคราสเนี่ย สำคัญตรงที่ว่าอะไร ลาภคุณเนี่ยมาจากความลับ แล้วดาวแล้วสุริยคราสเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างความลับแตกได้หมายถึงอะไร คุณเคยดูละครเรื่องกงกรรมกันไหมที่เบลล่าเนี่ยแสดง ทำของใส่แม่สามีก็คือใหม่ ทราย ขอโทษครับใหม่เจริญปุระใหม่เจริญปุระนะครับ ก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกเปิดเผยชาวบ้านรู้กันหมดเลยว่าเขาไปทำของใส่แม่สามีนะครับแม่ผัวนั่นแหละ ก็เลยทำให้เป็นเรื่องแดงนั่นแหละในวันเกิดสุริยคราสที่เหมียวปวรรัตน์เนี่ยเคาะปิ๊บเคาะไหอะไรแบบนี้ถูกไหมครับช่วงสุริยคราสเลยแตกตอนนั้นเลยนะครับความแตกเลยนั่นแหละระวังเพราะว่าลาภมาจากความลับถ้าลาภถูกเปิดเผยด้วยสุริยคราสในช่วงที่4ธันวาคมก็จะความแตกนะครับกลายเป็นว่าก็ถูกหารครึ่งไปนะครับตามนั้นก็ยังดีกว่าไม่ได้อย่างน้อยสุดนะถ้าคุณแบบโป๊ะแตกอะอย่างน้อยสุดคุณก็ยังได้ลาภแต่มันได้ไม่เต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับก็เจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละมาเอาที่คุณเคยทำแต่ก็ยังว่าแหละครับ กรรมที่เราทำย่อมได้รับผลตอบแทนเสมอ ด้วย แรงกรรมที่ดีและชั่วแล้วแต่เราทำอะไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นเนี่ยผลที่ร้ายผลที่เราทำชั่วไปเนี่ยจะกลับคืนสู่เราได้ด้วยต้องระวังตรงจุดนี้เนาะดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรคิดให้ดีครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการแลกนะเหมือนกับเราอะ ได้มามันเหมือนเป็นกลโกงชนิดหนึ่งอะครับการที่แบบว่าได้มาด้วยไม่สุจริตธรรมเนี่ยมันหมายถึง พอเราได้มาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับพวกไสยศาสตร์เหมือนกัน นะครับการทำไสยศาสตร์ทุกอย่างผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกรู้แต่ประมาณว่าใครที่ทำไสยศาสตร์เนี่ย มัน คนผู้นั้นนะครับหรือเขาจะพูดว่ามันผู้นั้นนั่นแหละนะครับจะได้รับ ผลตอบแทนด้วยนะ คุณไปทำของใส่คนอื่นเขาอะแต่คุณก็จะต้องได้รับโทษของ จุดนั้นด้วยคือเขาว่ามันต้องแลก นั่นแหละคืออวิชชามันไม่เหมือนกับสุภเคราะห์หรือสิ่งที่มันได้บุญนะครับการที่ทำบุญยิ่งทำมากยิ่งได้มากไม่มีผลเสียต่อตัวเราแต่ถ้าทำไสยศาสตร์เนี่ย ทำไม่ดีผลตอบแทนถึงตัวเองด้วยนะครับของเข้าตัวมีเยอะแยะผมเคยเห็นนะแล้วเขาก็ บอกกันเองเลยว่ามันต้องแลกครับ บางทีหมอเวลาจะทำเนี่ยเขาจะบอกว่ามันต้องแลกไอ้รู้จากไหนรู้จากละครไม่ได้รู้จากความจริงนะครับเพราะไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะแล้วก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ด้วย หาแต่เรื่องความจริงมากกว่าแล้วก็สุภะดีกว่านะครับยังไงก็ครบแล้วทุกอย่างเริ่มเดินดีแล้วนะครับอย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภเนาะดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งนี้ให้คุณประโยชน์ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออุปถัมภ์มีแต่งงานมีเกณฑ์การได้แบบโชคลาภเยอะแยะโอ้แบบ เป็นปีที่เฮง สมการรอคอย12 ปีเลยนะครับแต่ว่าอย่างว่าแหละมันมาจากภพวินาศ1ภพเรือนหมายความว่าต้องปกปิดครับยังไงก็ทำให้ถูกต้องและทุกอย่างจะดีเองสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ